สวัสดีค่ะคุณโยคะแบบที่บ้านวันนี้ ยังคงเป็นโยคะสำหรับคนขี้เกียจอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะใช้กำแพงในการช่วยนะคะ เป็นท่าง่ายๆทำได้ในทุกๆวันนะคะ สาวๆคนไหนที่ขี้เกียจออกกำลังกายลองใช้ซีรีส์ในวันนี้ดูนะคะ จะใช้หมอนรองสะโพกหรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ เอาเท้าใดเท้าหนึ่งอยู่ด้านในอีกเท้าหนึ่งอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นการนั่งปกติแบบนี้เลยนะคะ มือวางที่ด้านหลังเดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะ ไปนิ้วชี้ไปทางด้านหน้าหมุนหัวไหล่ จินตนาการยืดหน้าอกขึ้นมานะคะ หายใจเข้า ยืดเปิดอกขึ้นมามือวางให้พอดี ออกแล้วค่อยๆเอนตัวไปด้านหลังอยู่ในจุดที่ยังคงหายใจได้นะคะ กดมาชิดอกก็ได้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องคอนะคะ ถ้าใครไหวทิ้งศีรษะไปด้านหลังแล้วไม่หลับตาไม่อ้าปากนะคะ หายใจลึกๆยาวๆยังคงทรงหน้าอกขึ้นมายืดหลังยาวๆนะคะ เข้าหายใจนะคะขาข้างนะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ออกปากปาก จะรู้สึกว่าเราหายใจโล่งขึ้นจากท่านี้นะคะ ต่อนะคะ ต่อไปประกบเท้าสองข้างเข้าหากันนะคะ ดึงเข้ามาใกล้ๆกับลำตัวนะคะ มือจับอุ้งเท้าด้านล่างนะคะ ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยมือวางด้านหน้าก็ได้นะคะ หายใจเข้ายืดหลังตรงขึ้นมาหายใจออกเชิดอกเชิดคางไปด้านหน้า เหมือนเราจะยืดคางไปด้านหน้าไกลๆนะคะ แล้วค่อยๆพับตัวลงมา
ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ทิ้งศีรษะลงไปเลย ใครที่ข้อศอกวางไม่ถึงพื้น ให้เอาวางลงบนต้นขา แต่ถ้าถึงพื้นให้วางที่พื้นนะคะ บางคนนะคะท่านี้อาจจะเข่าลอยไม่เป็นไรนะคะทำใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังๆจะเข่าจะติดได้เองนะคะ เมื่อทำบ่อยๆนะคะ กล้ามเนื้อได้ทำงานได้ดีแล้วก็จะสามารถยืดเหยียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ พยายามผ่อนคลาย ไม่กังวลว่าท่าสวยไม่สวยนะคะหายใจลึกๆยาวๆ ดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะ
ออกปากเป่า เวลาขึ้นลงนะคะ ถ้าเราขึ้นลงบ่อยๆอาจจะให้ปวดหัวหน้ามืดได้นะคะ ไปเหยียดขาขวา ออกไปนะคะ เท้าซ้ายพับเข้ามากึ่งกลางลำตัวหายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกปากเป่าบิดไปทางเท้าขวาเอามือซ้ายจับ เท้าขวานะคะ เอามือขวาจับ
ไพล่หลังไปก็ได้นะคะ เอานิ้วมือซ้ายจับปลายเท้าจับข้อเข่าจับหน้าขาตรงไหนก็ได้นะคะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องเข้าท่าได้ลึกมากนะคะ ไม่จำเป็นต้องจับให้ถึงเท้าหรือว่าเข้าท่าได้สวยงามนะคะสำคัญในการฝึกคือเราสามารถอยู่ได้แบบพอดี ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะคะ เราจะเริ่มจากจุดนั้นค่อยๆยืดไปเรื่อยๆในทุกๆวันจะสามารถทำได้เองนะคะ สำคัญคือสำรวจตัวเองสำรวจร่างกายของเรานะคะทุกคนฝึกโยคะได้หมดนะคะตราบใดที่เรา รู้จักร่างกายตัวเองนะคะไม่ไปเปรียบเทียบกับร่างกายของคนอื่นไม่อยากทำให้เหมือนคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราทำในจังหวะของเราในลมหายใจของเรา อยู่กับร่างกายตัวเองจริงๆเราทุกคนทำได้นะคะ จะรู้สึกเลยว่าฝึกแล้วจะสบายตัวนะคะยืดหยุ่นขึ้นนะคะ
หายใจเข้าดึงลำตัวกลับมา ออกปากเป่า เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดขาออกไปเปลี่ยนข้างนะคะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกปากเป่า บิดไปหาเท้าซ้ายมือซ้ายด้านหลัง จะโยกก็ได้นะคะหรือจะค้างนิ่งก็ได้นะคะ
คนส่วนใหญ่เลยนะคะประมาณ 90% มาแรกๆก็คือตึงทุกคนนะคะ ลงไม่ค่อยได้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะจะมีคนส่วนน้อยที่ร่างกายสามารถลงได้เลยอันนี้คือ สรีระเขาดีนะคะไม่ต้องไปกังวลนะคะถ้าเราลงได้ไม่ได้ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครนะคะเอาเท่าที่ร่างกายเราไหวค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆหายใจเข้า
ดึงลำตัวกลับขึ้นมากางแขน หายใจออกปากเป่า แยกขาออกไปกว้างๆนะคะ ถ้าใครตัวเอนไปด้านหลังให้เอาหมอนวางใต้สะโพกได้เลยนะคะเพื่อที่จะยกตัวให้สูงขึ้นนะคะเดี๋ยวจะ ทำให้ดูด้านหน้านะคะกระดกตั้งขาขึ้นมานะคะเราจะไม่ปล่อยเท้าแบะไปมานะคะหายใจเข้ายืดหลังตรงขึ้นมาหายใจออกเดินมือไปทางด้านหน้านะคะ
เดินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราตึงแล้วเราก็ค้างไว้นะคะถ้าใครลงศอกได้ก็ลงนะคะ ถ้าใครลงได้มากกว่าศอกก็ลงไปเลยได้เลยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่อยๆเดินมือกลับมาตรงกลาง
ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ ในวันนี้ของเรานะคะนอกจากจะมีเสื่อแล้วก็จะมีผนังนะคะเป็นตัวช่วยนะคะเพื่อให้เราทำ โยคะได้ง่ายขึ้นนะคะห่างจากผนังประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะแล้วก็นอนลงค่ะ แล้วก็ ยกขาสองข้าง ไปที่ผนังค่ะ แล้วก็ขยับสะโพกของเราให้ใกล้กับผนังให้ได้มากที่สุดนะคะ ถ้าใครเจ็บก็เอาผ้าห่มหรือหมอนมารองที่สะโพกได้นะคะเราจะเริ่มนะคะจากอาสนะแรกนะคะ เปิดหัวเข่าสองข้างออกนะคะ เอาฝ่าเท้าประกบกลางผ่อนคลายค่ะ แขนสองข้างกลางออกข้างลำตัว ค่อยๆดันเท้าลงมาหาพื้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะใครเริ่มฝึกใหม่ๆเอามือไว้ที่หน้าท้องแล้วเอาอีกข้างหนึ่งจับที่หัวใจก็ได้นะคะจะได้ รู้ถึงลมหายใจนะคะ 3-5 ลมหายใจนะคะถ้าใครมีเวลาหรืออยากจะค้างได้นานกว่าก็ได้นะคะ ยิ่งนานก็ยิ่งทำให้ร่างกายเราได้พักผ่อนนะคะ ต่อไปเราจะทำอาสนะต่อไปนะคะเหยียดขาสองข้างชี้ตรงขึ้นไปค่ะ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงบริเวณด้านหลังของเรานะคะ ชี้ปลายเท้าลงมาหาตัวนะคะขาด้านหลังก็จะได้เหยียดเพิ่มมากขึ้นหรือจะชี้บนเพดานก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้าให้ลึกหายใจออกยาวๆค่ะส่งความรู้สึกของเราไปที่ลมหายใจ ต่อไปอาสนะต่อไปนะคะเราจะวางฝ่าเท้าลงที่ผนังนะคะเดินเท้าลงมานะคะใกล้กับสะโพกให้มากขึ้นนะคะถ้าใครทำได้แค่ไหน ก็ได้นะคะ หัวเข่าก็จะถึงกันมากขึ้นนะคะแต่สะดวกนะคะแต่ถ้าใครไปก็ขยับออกมาได้นะคะ ขยับเท้าห่างออกจากกันเข่าออกจากกันได้นะคะ ท่านี้ก็เหมือนกับการนั่งยองๆแทนที่จะใช้น้ำหนักตัวแล้วก็ใช้ การนั่งบนอากาศแทน แขนก็เหมือนเดิมนะคะยืดเหยียดสะโพกนอนง่ายๆในการทำโยคะวันนี้นะคะจะได้แบบว่าขยันทำได้ในทุกๆวันนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลายนะคะ ค้างไว้อาสนะนี้สัก3-5 ลมหายใจหรือถ้าใครสะดวกเอาไว้นานกว่านั้นก็ได้นะคะจากนั้นเราจะไปต่อนะคะ เราจะเหยียดขาด้านขวาขึ้นไปนะคะ เหยียดตรงขึ้นไปแล้วเอาข้อเท้าด้านซ้ายมาวางที่หัวเข่าขวา แล้วจะงอเข่านะคะดันเข่าของเราลง ค่อยๆเดินเท้าเข้ามาหา สะโพกนะคะความเหยียดความตึงแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเอาเท่าที่ไหวนะคะ ท่านี้จะช่วยเหยียดสะโพกกล้ามเนื้อสะโพกด้านขวานะคะ สำหรับแขนนะคะจะวางข้างลำตัวหรือกางแขนออกก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้ยืดเหยียดเพิ่มมากขึ้นเราก็เอามือสอดเข้าไป เอามือสอดที่ไว้ที่หัวเข่าก็ได้นะคะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนเท้าข้างซ้ายลงมาเอาขาขวา ขัดที่หัวเข่านะคะแล้วก็ค่อยๆเดินเท้าซ้ายลงมา เอาเท้าซ้ายลูดกับผนัง เลื่อนลงมาหาสะโพกให้ได้มากที่สุดนะคะหรือถ้าใครอยากจะได้ความตึงเพิ่มมากขึ้นอาจจะนวด นิ้วเท้าข้างขวาก็ได้นะคะหรือแต่ถ้าใครไหวก็เอามือสอดไปแล้วก็กอดหัวเข่าเข้าหาลำตัวเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ทำให้กล้ามเนื้อที่สะโพกและแฮมสตริงได้ทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค้างเอาไว้นะคะ 3-5 ลมหายใจนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็คลายขาสองข้างออกนะคะ อาสนะต่อไปนะคะเราจะค่อยๆกางขาสองข้างแยกออกจากกันนะคะ ท่าในวันนี้จะบริหารต้นขาบริหารกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะคะบริเวณ น่องขาด้วยนะคะปลายเท้าจะชี้ไปในทิศทางไหนก็ได้นะคะ ถ้าชี้ลงที่พื้นมันจะช่วยกดให้กล้ามเนื้อทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ องศาของความกว้างในท่านี้ไม่สำคัญนะคะเอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะถ้ากล้ามเนื้อตึงๆบริเวณขาหนีบได้ยืดแล้วถือว่าถูกต้องแล้วนะคะไม่ต้องกังวลว่ากางขาได้น้อยได้มากนะคะเราจะกางแขนออกหรือเราจะเอาแขนไว้ข้างลำตัวก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ยืดเหยียดอีกมากๆนะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆนะคะ ค้างไว้สัก 3-5 ลมหายใจนะคะ ไป เราจะใช้คอแขนสองขาช้อนไปที่หัวเข่านะคะเก็บขาสองข้างของเราเข้ามานะคะ ขอดเข่าเข้ามาที่นะคะ เป็นการคลายท่าสักครู่นะคะ
ถ้าใครมีท่าหรือส่วนไหนที่ปวดนะคะส่งคอมเมนต์มา คุยกันได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มีสุขภาพที่ดีเหมือนอย่างที่เรามีนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ